กลับมารับฟังข่าวช่วงที่สองครับ ท่านผู้ฟังครับ บุหรี่ไฟฟ้ากลายเป็นปัญหาที่ระบาดหนักในหมู่เยาวชน และปัจจุบันได้พัฒนามาถึงเจนห้าที่ผู้ปกครองสังเกตได้ยากขึ้น เนื่องจากอยู่ในรูปแบบของเล่นของสะสมตุ๊กตา หรือฟิกเกอร์ตัวละครที่เด็กๆนิยม เช้านี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรีรัตน์ ลาภใหญ่ ผู้จัดการโครงการศึกษาพัฒนาขยายผลการเฝ้าระวัง และจัดการความรู้ผลิตภัณฑ์เสี่ยงสุขภาพจะมาแนะวิธีสังเกตบุหรี่ไฟฟ้าแปลงกายให้พ่อแม่ผู้ปกครองสังเกตได้ง่ายขึ้น เพื่อแก้ไขและป้องกันหากพบว่าบุตรหลานมีบุหรี่ไฟฟ้าดังกล่าวอยู่ในครอบครอง สัมภาษณ์โดยคุณปริญญวิทย์เปี่ยมสมบูรณ์ครับ
บุหรี่ไฟฟ้าเป็นปัญหาที่ทุกวันนี้เยาวชนนำมาใช้แล้วก็อาจจะไม่เข้าใจเรื่องโทษของมันอย่างถ่องแท้นัก ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ศรีรัตน์ ลาภใหญ่ ซึ่งท่านเป็นผู้จัดการโครงการศึกษาพัฒนาขยายผลการเฝ้าระวังและจัดการความรู้ผลิตภัณฑ์เสี่ยงสุขภาพนั่นเองครับ ท่านจะมาเล่าให้เราฟังว่าบุหรี่ไฟฟ้าในทุกวันนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปอย่างไรและอันตรายอย่างไร สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทางรายการและสวัสดีท่านผู้ฟังด้วยนะคะ
ครับผมตามที่ได้เกริ่นนำไปครับอาจารย์ครับบุหรี่ไฟฟ้าในทุกวันนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนรูปแบบไปยังไงบ้างจนทำให้ผู้ปกครองอาจจะมองไม่ออกว่าเป็นบุหรี่ไฟฟ้าครับ
บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยพัฒนามาจากเจนหนึ่งหรือรุ่นที่หนึ่งเนี่ยจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นเจนห้าหรือรุ่นที่ห้าแล้ว สิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือรูปลักษณ์หน้าตาบุหรี่ไฟฟ้ารุ่นแรกหรือเจนหนึ่งเนี่ยหน้าตาจะเหมือนบุหรี่มวนทุกอย่างเลย
ครับ
หลังจากนั้นมันก็พัฒนามาเป็นรุ่นแท้งอันใหญ่ๆแบบที่เราอาจจะเคยเห็นการควันเยอะๆ
อืม
ตอนนี้มันพัฒนามาเป็นรุ่นห้าก็คือจะอยู่ในรูปของตุ๊กตา
ครับ อืมครับผม
ของเล่นหรือของแถมที่มาจากพวกฟาสต์ฟู้ดของเล่นเด็กๆหน้าตาเหมือนเครื่องเขียนที่เด็กใช้ในโรงเรียนเหมือนปากกา
อืมครับ อืม
marker
ครับ
เหมือนของสะสม เหมือน art toy
ครับ
เหมือนกล่องนมเล็กๆ เหมือนกล่องน้ำผลไม้เล็กๆ
อืม
เหมือนขวดน้ำ เหมือนตุ๊กตาค่ะนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนไปของบุหรี่ไฟฟ้าที่อาจจะทำให้ผู้ปกครองหรือพ่อแม่แยกไม่ออกว่าสิ่งที่ลูกถือมาคือของเล่นของสะสม
ครับ
art toy figure หรือบุหรี่ไฟฟ้าเพราะมันหน้าตาเหมือนกันจนแยกไม่ออกค่ะ
ครับทีเนี้ยครับเคยทราบมาว่าเด็กๆเนี่ยจะได้รับข้อมูลว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไม่อันตรายสกัดมาจากผลไม้สูบแล้วก็ไม่ได้เป็นผลเสียกับร่างกายเพราะมีกลิ่นหอมอาจารย์ครับอยากจะขอทราบว่าข้อมูลเนี้ยจริงเท็จอย่างไรครับ
คือบุหรี่ไฟฟ้าก็มีนิโคตินเหมือนกับบุหรี่มวนเนาะมีควันเช่นกันเหมือนกับบุหรี่มวนทุกประการเพียงแต่ว่าควันเนี่ยอาจจะเบาบางกว่า เป็น fine particle มากกว่า
ครับ
บุหรี่มวนแต่ก็มีควันเหมือนกันมีนิโคตินเหมือนกันเมื่อมีนิโคตินเหมือนกันก็คือเสพติดได้
ครับ
อันที่สองคือมีควันควันก็สามารถทำร้ายปอดได้เหมือนกันอันที่สามก็คือเมื่อเด็กที่อยู่ในวัยเรียนสมองเป็น growing brain ที่กำลังเติบโต
ครับ
กำลังพัฒนาอยู่แล้วได้รับนิโคตินเข้าไปจากการสูบทั้งบุหรี่มวนหรือบุหรี่ไฟฟ้าหรือทอยพอตที่เราว่านี่ก็ตามนิโคตินจะมีผลกระทบต่อสมองของเด็กที่อยู่ในวัยเรียนจะทำให้เด็กขาดความจำแล้วก็ทำให้สมาธิไม่มีพอเด็กขาดความจำสมาธิไม่มีก็จะทำให้การเรียนเนี่ยแย่ลงอาจจะมีอาการซึมลงหรือ
ครับ ครับ
เรียนหนังสือไม่รู้เรื่องมากขึ้นนะคะก็คือมันจะมีผลกระทบต่อสมองของเด็กดังนั้นก็คือขอแนะนำว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นอันตรายต่อเด็กอย่าทดลองเลยค่ะ
อาจารย์ครับ ถ้าอย่างนั้นครับ พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยจะมีวิธีในการสังเกตยังไงว่าของเล่นต่างๆของลูกที่เอาเข้าบ้านเนี่ยมีโอกาสไหมที่จะเป็นบุหรี่ไฟฟ้ามีวิธีตรวจเช็คยังไงบ้างครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมาแชร์ทริคสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองรวมไปถึงครูนะคะเพราะตอนนี้บุหรี่ไฟฟ้าเข้าถึงเด็กประถมเด็กมัธยมแล้วเราจะมาแชร์ทริคกันค่ะ
ครับ ครับ
ว่ามีทริคอะไรบ้างที่พ่อแม่ผู้ใหญ่สามารถจับได้ว่าสิ่งที่ลูกถือเข้าบ้านไม่ใช่ของเล่นไม่ใช่ art toy ไม่ใช่ figure ไม่ใช่โมเดลแต่มันคือบุหรี่ไฟฟ้า
ครับ
toy pod อันที่หนึ่งเลยก็คือมันมีควัน
อืม ครับ
ถ้าเป็น art toy ของเล่นไม่มีควันแน่นอน
ครับ
อันที่สองก็คือมันสามารถสูบได้มันจะมีหลอดสูบมีปากสูบออกมาที่เห็นได้ซึ่งของเล่นอ่ะไม่มีปากสูบแน่ๆนอนอยู่แล้วปากสูบของมันจะอยู่ไหนก็จะอยู่ที่หัวของตัวตุ๊กตานะจะมีลักษณะเป็นหลอดเหมือนหลอดน้ำเลยอาจจะเล็กๆหน่อย
ครับ ครับ อืม
อันเนี้ยพ่อแม่ก็อาจจะต้องหยิบขึ้นมาดูว่าเอ๊ะมันมีเหมือนหลอดมีปากสูบมีหลอดดูดลงไปหรือเปล่า
ครับ
อันที่สามนะคะก็คือมันมีกลิ่นค่ะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีกลิ่นที่หอมมากถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้สูบก็ตามเด็กจะยังไม่ได้สูบก็ตามซื้อมาแล้วเอาไปไว้ในลิ้นชักเอาไปไว้ในห้องเนี่ย
อืม ครับ ครับ
กลิ่นมันจะอยู่ในลิ้นชักหรือกลิ่นมันจะอยู่ในห้องถึงแม้จะยังไม่ได้สูบก็ตามกลิ่นมันจะหอมหวานมากเป็นกลิ่นผลไม้ต่างๆนานาถ้าเดินเข้าห้องลูกแล้วได้กลิ่นหอมหวานคลุ้งไปทั่วหรือเปิดตู้เปิดลิ้นชักลูกแล้วได้กลิ่นหอมมากๆมีตุ๊กตาอันนี้อยู่อาจจะต้องหยิบขึ้นมาดูว่ามันคือของเล่นหรือเปล่าหรือมันคือบุหรี่ไฟฟ้าอันที่สี่ก็คือมันชาร์จได้
ครับ อืม ครับ อ๋อ ชาร์จได้ด้วยครับ
ค่ะต้องพลิกพลิกดูตรงก้นของมันพลิกตรงก้นของมันมันจะมีรูสำหรับชาร์จเหมือนเสียบ
อืม
ยู เอส บี อันเนี้ยถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่ลองดูว่าเอาสายชาร์จมือถือเราอะค่ะไปเสียบแล้วเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กเสียบเข้ากับ
ครับ อื ม
มือถือเรา
ครับ
แล้วมันชาร์จได้เนี่ยก็คือมันอันนั้นมันคือบุหรี่ไฟฟ้าแล้วดังนั้นต้องพลิกดูว่ามันมีช่อง ยู เอส บี สำหรับเสียบมือถือสายชาร์จมือถือไหมแล้วลองเอาสายชาร์จมือถือเราไปเสียบดูค่ะข้อที่ห้าก็คือถ้าสมมติมันมาพร้อมกล่องลองพลิกกล่องดูบางกล่องมันจะเขียน warning เอาไว้ว่ามีนิโคตินเท่าไหร่
อื
มีนิโคตินเขียนอาจจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะมีนิโคติน
ม ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ มีนิโคติน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะเขียน warning ว่าเป็นสารเสพติดได้ addictive อันนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างจากกล่องของเล่นโดยสิ้นเชิงอันนี้พ่อแม่อาจจะต้องลองพลิกดูนิดนึงว่ามันมีคำนี้อยู่ในกล่องที่ลูกถือจุดมาหรือไม่
ครับผม
แล้วก็อันสุดท้ายก็คือถ้าลูกสูบจริงๆมันจะเกิดควันขึ้นแล้วควันอาจจะฟุ้งไปทั่วบ้านได้กลิ่นหอมไปทั่วบ้านกลิ่นอาจจะอบอวลอยู่ในห้องนอนของลูกดังนั้นกลิ่นและควันจะเป็นสิ่งแรกที่ พ่อแม่อาจจะจับทริคได้ว่าสิ่งที่ลูกเอาเข้าบ้านไม่ใช่ของเล่นแต่มันคือบุหรี่ไฟฟ้าในรูปแบบทอยพอตค่ะ
ครับ อาจารย์ครับ เมื่อสักครู่ได้ยินว่ามีตั้งแต่เด็กประถมจนถึงมัธยมที่เริ่มสูบบุหรี่ไฟฟ้า พอจะมีข้อมูลไหมครับว่าเด็กอายุน้อยที่สุดที่พบว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้านี่อายุเท่าไหร่ครับ
อันนี้เห็นในข่าวนะคะก็คือเด็กประมาณเจ็ดขวบ
โอ
ปหนึ่ง
้
แล้วก็มีเด็กปหนึ่งที่แบบว่าเห็นในคลิปใน
ครับ
TikTok ที่ครูเอาบุหรี่ไฟฟ้าไปให้ดูแล้วเด็กรู้ว่าเนี่ยคือบุหรี่ไฟฟ้าแต่ที่พบที่เห็นในข่าวก็คือเด็กประมาณเก้าขวบที่ทดลองสูบบุหรี่ไฟฟ้า
ครับ ครับ
ก็คือเป็นเด็กประถมแล้วก็จะเป็นคอนเทนต์เด็กประถมที่สูบแล้วมาโชว์ลงใน
อื
TikTok
ม
โชว์ลงใน ไอ จี เนี่ยอันเนี้ยถ้าลองดูใน TikTok ลองดูใน ไอ จี ก็จะเคยเห็นแล้วก็มีสื่อมวลชนเนี่ยนำคอนเทนต์เนี่ยเอามาทำเป็นข่าวว่าเด็กประถมสูบโชว์ลงในโซเชียลแล้วก็ทำให้เป็นสิ่งที่พ่อแม่ผู้ปกครองและครูจะต้องคอยดูลูกหลานคอยดูเด็กๆของตัวเองว่าเด็กๆของตัวเองเนี่ยมีบุหรี่ไฟฟ้าแล้วทำคอนเทนต์สูบโชว์ลงในโซเชียลมีเดียของเด็กๆหรือเปล่า
ครับผม สุดท้ายครับอาจารย์ครับ จากการที่เราได้รับฟังมาเนี่ย เราเห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยต้องใช้คำว่าระบาดจริงๆ เพราะว่าไปถึงเด็กอายุ เจ็ดขวบ แปดขวบ ตั้งแต่ประถมจนมาถึงมัธยมจนไปถึงเด็กโตเนี่ย
ใช่ค่ะ
อาจารย์มีข้อเสนอแนะอะไรถึงหน่วยงานภาครัฐ หรืออยากฝากอะไรถึงรัฐบาลบ้างในการจัดการบุหรี่ไฟฟ้าเหล่านี้ไม่ให้เข้าถึงเยาวชนอีกครับ
ก็อยากฝากไปถึงรัฐบาลชุดนี้นะคะเห็นท่านนายกกับรัฐบาลชุดนี้กำลังพยายามที่จะปราบปรามควบคุมบุหรี่ไฟฟ้าก็ขอให้กำลังใจรัฐบาลชุดนี้ในการที่จะเร่งดำเนินการปราบปรามจับกุมผู้ค้าบุหรี่ไฟฟ้าทั่วไปซึ่งตอนนี้บุหรี่ไฟฟ้ามันไม่ได้ขายแค่ออนไลน์อย่างเดียวแต่จะไปเปิดร้านบังหน้าอยู่ใกล้ๆโรงเรียน
อืม
มีร้านอย่างอื่นบางแต่เด็กๆจะรู้กันว่าร้านนี้ขายบุหรี่ไฟฟ้าก็เห็นมีข่าวอยู่เรื่อยๆว่ามีการเข้าไปล่อซื้อและสามารถจับกุมผู้ค้าขึ้นมาได้ร้านค้าอยู่ใกล้โรงเรียนเปิดร้านนู่นร้านนี่บังหน้าอันนี้ก็ขอให้กำลังใจรัฐบาลนะคะแล้วก็อยากจะสนับสนุนว่าก็ขอให้ช่วยกันปราบปรามเรื่องของการค้าบุหรี่ไฟฟ้าเพราะว่าหนึ่งมันเป็นสิ่งที่อันตรายจริงๆต่อเด็กและเยาวชนโดยเฉพาะเด็กที่อยู่ในวัยเรียนอันที่สองก็คือมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเด็กจริงๆและอันที่สามก็คือมันยังเป็นสินค้าที่ผิดกฎหมายอยู่นะคะยังไงก็ไม่ควรขายแล้วยังไงก็ไม่ควรที่จะให้เด็กเข้าไปทดลองใช้ไม่ว่าจะด้วยประการอะไรก็ตามเด็กอาจจะคิดเป็นแฟชั่นหรือเด็กอาจจะคิดว่ามันเท่ผู้ใหญ่พ่อแม่ครูก็อาจจะต้องสั่งสอนเด็กหรืออาจจะต้องเอาข้อมูลไปบอกเด็กว่ามันมีนิโคตินมันเป็นควันมันทำลายปอดมันอันตรายต่อสุขภาพมันจะทำให้หนูเรียนไม่รู้เรื่อง
ครับ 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 ครับ
อย่าทดลองบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายต่อเด็กอันนี้เป็นข้อความที่อยากจะฝากถึงพ่อแม่อยากจะฝากถึงครูนะคะช่วยถ่ายทอดและสื่อสารต่อไปยังเด็กๆว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นอันตรายต่อเด็กอย่าทดลองค่ะ
ครับผม หวังว่าวันนี้นะครับ บทสัมภาษณ์นี้จะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่ผู้ปกครองที่รับฟังอยู่ เป็นประโยชน์ในการสังเกตว่าบุตรหลานของท่านเนี่ย มีอุปกรณ์ที่คล้ายคลึงกับบุหรี่ไฟฟ้า เจ้าพอดที่หน้าตาเหมือนของเล่นหรือตุ๊กตาบังหน้าหรือไม่นะครับ และในโอกาสหน้าเนี่ย ถ้ามีประเด็นอัปเดตเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า จะขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ศรีรัตน์ลาภใหญ่มาร่วมพูดคุยกับเราอีกนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ